ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่จะทำการทำ แบตเตอรี่นะครับลิเธียมนะครับ แบต18650นะครับ วันนี้ผมได้ซื้ออะไร เครื่องมือที่จะ มาทำการประกอบแบตลิเธียม18650นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในส่วนของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้คือตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมถ่านนะครับ อันนี้ผม ได้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ21 วันนะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เรา จะเอามาประกอบนะครับในการ ทำแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับที่สั่งจากเมืองจีนมานะครับ ตัวแรกนะครับเป็น ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมที่ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะครับ ก็แพ็คใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ แพ็คมาก็ ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเมืองจีนเขา ขาดกล่องหรือขาดบับเบิ้ลอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนที่แถมมานะครับกับตัวเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ แล้วก็ แผ่นเชื่อมนะครับ ที่เขาแถมมานะครับ ต่อไปตัวเชื่อมถ่านนะครับ เป็น แบบเชื่อม กดแบบนี้นะครับ ก็น่าจะดีครับ มีคู่มือการใช้นะครับมี เปิด power นะครับ แล้วก็ตัวเชื่อมกรีนนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ไฟนะครับ ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแต่ปลั๊กชาร์จไม่แถมมานะครับ ส่วนมากเวลาซื้อมา ต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ เปิด อันนี้ต้องขอโทษอันนี้ผมชาร์จไปแล้วนะครับไฟมันจะเต็มแบบนี้นะครับ ระดับความแรงนะครับของเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นขีด ครับ กดครั้งหนึ่งก็ การเชื่อมก็จะ ตาม ขนาดนะครับกดอีกครั้งก็จะเป็นอีก ขนาดหนึ่งนะครับ ก็จะเชื่อมแรงขึ้นครับ3ครับ ครับมี5ขีดนะครับ นะครับ1 2 3 4 5นะครับอันนี้ก็คือแบต นะครับเวลาเชื่อมนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ จะทำการเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ ครับกดค้างไว้ก็จะดับนะครับ นี่คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะทำการเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปเป็นตัว แผ่นนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็นนิกเกิลนะครับแผ่นนิกเกิล นะครับจากเมืองจีนนะครับ อ๋อลืมไปไอตัวนี้700กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเชื่อม700กว่าบาท ตัวแผ่นนิกเกิลตัวนี้นะครับ แผ่นนิกเกิล นะครับ ก็เล็กๆนะครับบางๆ เพราะว่าเอาไว้เชื่อม กับฐานนะครับ อันนี้ก็ ประมาณ50กว่าบาทนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ตัวเทมนะครับเทม test ของ ตัว test ของ Active Balance นะครับ ตัว test Active Balance นะครับว่า เวลาเราต่อเซลล์ถูกไหมครับ ก็ จะทำการ test นะครับ ว่า เราต่อ เซลล์ถูกไหมอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ตัว test B ลบ B1 นะครับ ตามเซลล์นะครับ เวลาเรา test นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบตรง Active Balance นะครับเสียบอันนี้ Active Balance นะครับเสียบเข้าไปเนี่ยครับ ไฟมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ต่างๆตัวนี้ครับ ถ้ามัน ตรงทั้ง4เซลล์6เซลล์8เซลล์มันก็จะ ไฟออกแล้วก็ ถ้ามันหายไปดวงนึง แปลว่าเราต่อเซลล์ผิดนะครับ ตัวนี้ครับ100กว่าบาทนะครับ ครับชิ้นที่3นะครับ ต่อไป ชิ้นที่4ครับ ตัวนี้สั่งในเมืองไทยนะครับ อันหนึ่งก็70 บาท บวกค่าขนส่งก็100 กว่าบาทนะครับ เป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับกล่องแบตเตอรี่ SC นะครับ SC ก็เป็นแบต YTZ5 นะครับ เหมือนทั่วไปนะครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ มีฝาปิดแบบนี้นะครับ นะครับ70 บาทรวมส่งก็100 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนฝานะครับก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ข้างล่างก็มีรู ให้เราบัดกรีนะครับ หรือเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ ลงไปนะครับ ไม่มีน็อตแถมนะครับ เขาไม่ได้แถมน็อตมาให้นะครับ ครับ อันชิ้นที่4นะครับ ต่อไป จะเป็น ถ่านนะครับถ่าน นะครับ ถ่าน4ก้อนนะครับ ผมใช้ เอามาทดลอง4ก้อนนะครับ ก็จะเป็นถ่านแบบนี้นะครับ ครับ ไอออนนะครับ18650ครับ 9,000 นะครับ mAh นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ ที่เราจะต้องทำการ ทำให้มัน เป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ ถ้าทำ ผนวกเซลล์ได้นะครับ ก็อยู่ในแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ่านที่เราซื้อนะครับ ของ18650นี่นะครับ มีไฟไหมนะครับ เดี๋ยวไป test ดูไฟก่อน นะครับ เรา test ดูไฟก่อนนะครับ ว่าไฟมีไหมนะครับ อันนี้ก็ ลบจะนุนลบจะเรียบนะลบนะครับขั้วลบจะเรียบ ขั้วนูนจะบวกนะครับ บางรุ่นก็จะไม่มีตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ราคา ก็ตามที่เขามีโปรโมชั่นให้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนี้ ครับ ไอออน18650ครับ 3.7 โวลต์นะครับถ่านที่เราซื้อมานะครับ เดี๋ยวเรา test ดูก่อนนะครับ ต่อไปที่ 20 โวลต์นะครับ โอเคก็ใช้ได้นะครับทั้ง4ก้อนนะครับที่เราจะทำการ ทำเป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อุปกรณ์เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น Active Balance นะครับของผมใช้ Active Balance ครับตาม อาจารย์ต่างๆนะครับ ที่เขา ให้ความรู้มานะครับก็ขอบคุณครับนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Active Balance ที่เราซื้อมานะครับ ตัว Active Balance เป็นแบบแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ราคาตกอยู่ พร้อมส่งนะครับ ใน Lazada หรือ Shopee ต่างๆนะครับอันนี้ผมซื้อใน Lazada นะครับเพราะผม ทำอยู่ใน Lazada นะครับก็ซื้ออะไรก็ซื้อใน Lazada นะครับ เป็น IC นะครับ ครับ Active Balance รุ่นนี้นะครับ เป็น IC นะครับ นี่ครับ IC นะครับ 1 RO นะครับ คล้ายๆตัว IC นะครับตัวนี้ครับ ก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะแพงขึ้นก็จะเป็นเหมือน capacitor นะครับก็ จะแพงขึ้นอีกแต่ เอาตัวแบบนี้มาทดลองก่อนนะครับ มีแบบยาวแบบนี้นะครับ ที่เราซื้อมาก็จะมีสายแบบนี้นะครับ ก็จะมี B ลบนะครับ เวลาผนวกเซลล์นะครับ B ลบลบ B1 B2 B4 นะครับก็ ทำการเสียบผนวกเซลล์แบบนี้ครับ อันนี้เป็นแบบ เล็กๆยาวแบบนี้นะครับ ตัวก็100 กว่าบาทนะครับ ต่อไปมาดู อีกตัวนึงครับ ตัวเป็นเหลี่ยมเป็นแบนๆนะครับ เป็น Active Balance แบบนี้ครับ เป็นแบบ IC นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ทำการ เสียมแบบนี้นะครับนี่ครับ จะบอก B1 B2 B3 B4 นะครับ เสียบ นี่ครับแบบเหลี่ยมนะครับตัวชุดนี้ก็ ราคาอยู่ที่100 กว่าบาทนะครับที่ผมซื้อมามีอยู่2รุ่นครับที่เอามาทดลองนะครับ แบบเหลี่ยมกับแบบยาวแบบนี้นะครับ ครับมาสรุปอีกทีนะครับว่า อะไรที่เราจะต้องทำการ ประกอบนะครับก็จะมีตัวเชื่อมนะครับ แล้วก็แผ่นนิกเกิลนะครับ แผ่นนิกเกิล แล้วก็ตัว test นะครับ ตัว test ว่าเราทำการผนวกเซลล์ถูกหรือไม่นะครับ แล้วก็มีกล่องครับ กล่องแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีถ่านนะครับ แล้วก็มี Active Balance นะครับ ในส่วนของที่เราผนวกเซลล์นะครับ ก็จะมีเทปกันไฟนะครับ ก็จะเป็นเทปสีแบบนี้นะครับ เทปไม่ให้ถ่านมันประจุกันนะครับ จะใช้ก็ได้นะครับ ถ้ามันมีแบบสล็อตนะครับ ที่แยกแบบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ เขาก็จะมีสล็อตให้ใส่นะครับ ห่างๆแบบนี้นะครับ ครับ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาประกอบอีกรอบนึงนะครับ วันนี้มาแนะนำอะไหล่ที่เราจะต้องทำการประกอบนะครับ เพื่อที่จะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ครับ สวัสดีครับ